สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่าน กลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามกับหุ้นรอบดึกนะคะสามรัฐดาวโจนส์จากแม่น้ำหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอขอบคุณแม่น้ำหนึ่งที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันทุกวันค่ะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูกันเลยค่ะ และเรามาเริ่มดูแนวทางกันเลยนะคะ หุ้นรอบดึกงวดวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ มาเริ่มกันที่รัสเซียนะคะ ให้วิ่งรูด หก และ เจ็ด ฟัน หก เจาะ สอง ตัว หก เจ็ด หก ห้า เจ็ด ห้า สาม ตัวเม็ดเดี่ยว หก เจ็ด ห้า และอังกฤษให้วิ่งรูด สี่ และ สาม ฟัน สี่ เจาะ สอง ตัว สี่ สาม สี่ แปด สาม แปด สาม ตัวเม็ดเดี่ยว สี่ สาม แปด และก็ตามมาด้วยเยอรมันนะคะ ให้วิ่งรูด เก้า และ ห้า ฟัน เก้า เจาะ สอง ตัว เก้า ห้า เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ตัวเม็ดเดี่ยว เก้า ห้า หนึ่ง และดาวโจนส์ค่ะ ให้วิ่งรูด หก และ สอง ฟัน สอง เจาะ สอง ตัว หก สอง หก เจ็ด สอง เจ็ด สาม ตัวเม็ดเดี่ยว หก สอง เจ็ด ค่ะ แนวทางหุ้นสามรัฐดาวโจนส์จากแม่น้ำหนึ่งนะคะ ฝากไว้ให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังกันค่ะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อนะคะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมินนี่พารวยในการจัดทำคลิปใหม่ๆดีๆ ให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังกันค่ะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ